สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะฮะตี๋เพชรยนต์นะครับ ใน channel ตี๋เฮงเก๋งมือสองนะครับ วันนี้นะครับมีเข้ามาใหม่อีกแล้วนะฮะ Toyota Corolla Altis 1.6G โฉม Minor Change คือโฉมปี 18 นะครับ รถเพิ่งเข้ามาอย่างที่ผมแจ้งนะครับ รีบขับมาถ่ายให้ FC ทุกท่านได้ชมก่อนเลยนะครับ ก่อนเข้าไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะพี่เพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวคลิปดีๆแบบนี้นะฮะเอาละครับหากไม่อยาก รอช้านะครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดรอบคันก่อนเลยนะครับ รถเนี่ยเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะฮะ FC ทุกท่านเพราะฉะนั้นแล้วสบายใจได้เลยนะครับผมขายรถเกรด A เท่านั้นนะฮะไม่สวยจริงไม่ออกจากตี๋เพชรยนต์ไปแน่นอนนะครับ ไฟหน้าสวยๆแบบนี้นะฮะหลอดไฟ multi-reflector เรียบร้อยแล้วนะครับดูนะครับความสวยนะครับกระจังหน้าโครเมียม 2 ชั้นแบบนี้นะครับพร้อมโลโก้โตโยต้าเห็นเด่นชัดเลยนะฮะ เลขไมล์คันนี้วิ่งไปแค่ที่ 110,000 โลเท่านั้นนะฮะอันนี้คือได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะลูกค้า 2.59 นะครับตลอดอายุสัญญาได้ไปเลยนะฮะสำหรับโปรโมชั่นก่อนวันแม่นะครับ ดูนะครับช่วงรอยต่อของรถนะครับเนียนๆเลยนะครับรับประกันให้เลยว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะ ไฟไม่มีเหลืองไม่มีขุ่นแน่นอนดูนะครับมีตัว Daytime Running มาให้ด้วยในโคมเดียวกันนะฮะ สวยที่สุดเลยสำหรับคันนี้นะครับเอาเป็นว่าพี่ๆท่านใดสนใจนะพี่โทรเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมเรื่อยๆนะฮะ นี่นะครับช่วงรอยต่อของรถนะฮะสวยๆสีบรอนซ์เงินดูแลง่ายเป็นสี standard ของโตโยต้าเพราะฉะนั้นแล้วสบายใจได้เลย รถสวยหรูดูแพงมากนะครับ แม็กนะฮะสองสีปัดเงาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสวยสุดๆคันนี้นะฮะยางได้ปี 21นี่ลูกค้าดู นี่นะครับ ยางปี 2021 นะฮะโช้คด้านในเนี่ยเม็ดอาร์คยังสวยๆอยู่เลยนะครับ mark 4 QC ยังอยู่ครบอยู่เลยไม่มีแม้แต่รอยสนิมซีลทางมะพร้าวเดิมๆโรงงานแบบนี้นะฮะ อัลติสเกรด A เนี่ยนึกถึงผมได้เลยนะครับด้านข้างมีตัวหนังสือบอกนะครับเป็นเครื่อง Duo VVTi นะฮะกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับกระจกด้านข้างเนี่ยเป็นกระจกเดิมโตโยต้านะครับพร้อมสัญญาณการขโมยออโต้รามมีให้เรียบร้อยแล้วฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะมือจับเป็นสีบรอนซ์เงินกับตัวรถแล้วก็มีคิ้วโครเมียมตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดพาชมประตูสักเล็กน้อยนะฮะ นี่ สวยงามมากคันนี้นะครับ หัวน็อตเดิมๆนะฮะ FC ทุกท่านนี่น็อตหน้าน็อตหลังไม่มีขยับไม่มีแม้แต่รอยครีมคีบนะฮะ ดูนะครับพี่เอางี้ดีกว่าหากพี่เอารถไปแล้วนะพี่ไปตรวจเช็คสภาพรถแล้วนะครับ เคยพบว่ารถเนี่ยเคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาพี่ขับกลับมานะผมคืนเงินให้เต็มจำนวนเลย เม็ดอาร์คคมๆแบบนี้นะฮะ ดูนะครับ สวยสุดเลยคันนี้นะฮะเม็ดอาร์คคมๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับ ราคาเร้าใจแน่นอนเดี๋ยวแจ้งให้ท้ายคลิปนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังต่อเลยนะครับ นี่นะครับกระจกเดิมโตโยต้ากระจกเดิมโตโยต้าสวยๆเลยนะครับ หัวน็อตนะครับผมจะให้ดูแบบนี้ก่อนนะลูกค้าเพราะมันเป็นรายละเอียดเล็กๆนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะไม่ให้ดูแบบว่าผมให้ดูทุกจุดแหละแต่ผมจะโฟกัสที่จุดสำคัญก่อนว่าง่ายๆนะครับ ดูนะฮะหัวน็อตเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คนี่คมๆแบบนี้นะครับเดิมพอไหมนะฮะรถไม่เคยวิ่งแท็กซี่มาแน่นอนนะครับ ดูชุดเพดานนะครับสะอาดสะอ้านนะฮะ เบาะหนังสีเบจนะครับสวยๆนะครับเบาะไม่มีขาดไม่มีปะไม่มีเย็บไม่มีหุ้มใหม่รถเพิ่งเข้าเนี่ยก็รีบจับมาถ่ายให้ทุกท่านได้ดูก่อนเลยนะฮะ ถมไป18เดี๋ยวให้ดูมุมกว้าง นี่คือรายละเอียดมุมกว้างนะฮะสีบรอนซ์เงินสวยวิบวิบเลยนี่เหมือนแบบล้างขัดสีมาแล้วใช่ไหมครับแต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับยางไป21แม็ก2สีปัดเงาเรียบร้อยแล้วนะฮะดูช่วงไฟท้ายนะครับ สวยๆเลยนะครับเป็น LED เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่โลโก้โตโยต้าป้ายทะเบียน7กไก่ทง1775นะครับ ชอบนะลูกค้ารีบโทรมาเลยพี่ก่อนที่จะติดจองนะครับตรงหนังสือโคราติสนะครับพร้อมคำว่า 1.6G มีให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเปิดให้ชมภายใน เหมือนเดิมครับสิ่งแรกที่เราจะต้องดูเลยคือนี่ หัวน็อตนะฮะ เดิมๆนะครับเม็ดอาร์คคมๆแบบนี้นะฮะ สวยๆเดี๋ยวราคาผมแจ้งให้ท้ายคลิปนะครับพร้อมดอกเบี้ยพิเศษแน่นอนนะครับโปรโมชั่นวันแม่มีจัดให้แน่นอนนะฮะ ไฟท้ายเดิมๆนี่ ไฟท้ายเดิมๆสวยๆนะครับ ไฟท้ายเดิมๆสวยๆเลยเป็นไงฮะ นี่กิ๊บๆเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ครับยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะฮะซีลทางมะพร้าวเดิมๆโรงงานนะครับ ซีลทางมะพร้าวมาแบบเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนี่ เม็ดอาร์คคมๆแบบนี้นะครับคือจุดดูอัลติสเนี่ยมีไม่กี่จุดหรอกลูกค้าเพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่า FC ในช่อง channel ของตี๋เฮงเนี่ย รู้อยู่แล้วนะครับพี่ว่ารถเคยเกิดอุบัติเหตุชนพลิกคว่ำจมน้ำไหมหรือพี่ๆท่านใดนะครับเคยซื้อรถกับตี๋ไปรบกวนมารีวิวให้ตี๋หน่อยนะพี่ไม่มีกลับมาด่าแน่นอนนะครับมีแต่กลับมาซื้อเพิ่มผมพูดได้แค่นั้นเองนะครับรับประกันทุกคำพูดนะครับหากเอาไปตรวจเช็คแล้วรถไม่เป็นอย่างที่ผมพูดขับกลับมาผมคืนเงินให้เต็มจำนวนเอาแค่นั้นพอนะฮะ ดูนะครับสวยๆนะครับเบาะหนังสีเบจนะครับรถรายละเอียดโครงสร้างรับประกันทุกจุดนะฮะ นี่ หัวน็อตเดิมๆนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรายละเอียดช่วงพวงมาลัยช่วงออปชั่นเดี๋ยวให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ พวงมาลัย multifunction นะคันนี้นะครับนี่เลขไมล์ที่ผมบอก 110,000 โลนะครับ เกียร์ออโต้นี่นะครับเบรกมือ manual นะครับ แอร์นะครับจอเนี่ยก็คือ standard โรงงานนะครับอัลติสผมมีเยอะมากลูกค้าสภาพแบบนี้ทุกคันเลยเพราะฉะนั้นแล้วโทรมานะพี่แต่ถ้าถูกใจคันนี้รีบจัดก่อนเลยนะฮะ นี่ รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้นะผมบอกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้ดูราคาเสนอขาย นี่เป็นไง Toyota Altis 1.6G นะครับปี 18 เลขไมล์ 110,000 โล ราคาค่าตัวที่ 485,000 บาทนะพี่ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่า 485,000 บาทนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ชมรายละเอียดห้องเครื่องเลยว่าดูพร้อมกันเลยว่ารายละเอียดห้องเครื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับสำหรับรายละเอียดของเครื่องเนี่ยเดี๋ยวชมไปทีละจุดนะครับเริ่มจุดแรกก่อนเลยเหมือนเดิมนะฮะ หัวน็อตเนี่ยสำคัญนะครับลูกค้าหัวน็อตเดิมๆไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ เม็ดอาร์คซุ้มโช้คนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับ กริบมากนะครับทุกอย่างอยู่ครบนะครับ mark สี QC นะครับเรียงสวยๆแบบนี้นะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะฮะเครื่อง Duo VVTi นะครับเครื่องใหม่เรียบร้อยแล้วติดอ่างนิดนึงนะครับ mark สี QC อยู่ครบเรียงสวยๆแบบนี้ผมบอกเลยนี่เป็นไง กิบกิบนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเราสรุปรายละเอียดคร่าวๆนะครับสำหรับอัลติสคันนี้นะครับพี่ๆ Toyota Corolla Altis นะครับปี 18 นะพี่ 1.6G นะคันนี้ราคาค่าตัวที่ 485,000 บาทนะครับผ่อนต่อเดือนตกเดือนละประมาณไม่เกิน 8,000 บาทนะครับย้ำว่าไม่เกิน 8,000 บาทคันนี้มาพร้อมดอกเบี้ยพิเศษ 2.59 นะพี่ย้ำอีกทีนึงว่า 2.59 ที่อื่นเนี่ยให้ต่ำสุดเลยคือ 2.79 ของผมให้ 2.59 พี่ลองพิจารณาดูนะและรถพี่ได้เกรด A นะย้ำว่าเกรด A รถมือเดียวแน่นอนนะฮะเอาเป็นว่าก่อนจากกันไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้กับช่องทางของผมด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวรอบต่อไปนะครับหากคลิปนี้ติพูดอะไรผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยพี่ๆไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยพี่จะไม่พลาดคลิปรีวิวรถเก๋งเกรด A แบบนี้แน่นอนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ